พามาแลวันนี้ วันนั้นที่เอาปลามาดองไว้ไว้เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวมารับแล้ววันนี้เสียงถึงเคี้ยวมารับแล้ว <laughs> มาแล่ปลาตีดองไว้วันนั้น อุ้ยจะกาเปิดอุ้ยยอ แบบเพิ่งดองวันนั้นเลยนะ ดูแลแมงวันก่อนเบื้องต้น แมงวันเยอะมากแต่ว่าทางอื่นจะไม่มีแมงวันแล้วเพราะว่า เนี่ยทางอื่นคือคือมันนานแล้วนะสีมันจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล เนี่ย อันนี้คือคือดองนานแล้วนี่คือดองนานแล้วถึงก็เอาไอ้นี่มาปิดไว้ อันนี้เพิ่งดองประมาณ กี่วันได้อะอาทิตย์หนึ่งได้ไหม ไม่แน่ใจประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เนาะที่ดองไว้เนี่ยเปิดให้ดูนะโอ้กินแบบไม่ต้องพูดถึงเลย อืมเขาเรียกว่ามีตัวสีขาวๆขึ้นมาแล้วตอนนี้ <laughs> ดองได้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งได้ไหมประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ทางนี้นะทางทางนี้คือปลาหนึ่งร้อยโล วันนั้นได้ปลามาหนึ่งร้อยโลถึงก็เอามาดอง กลิ่นเหรอ อืมกลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคือว่าเพิ่งดองแบบนี้ นั่นนะให้เลย นั่นคือตีดองคือเขาเรียกว่า มีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เรียกว่าหนอนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่เรียกว่าหนอนคือเนี่ยเต็มแล้วนั่นนะอันนี้ดองได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะอยู่ประมาณนี้อย่าเปิดเลยนะ กันนะไอเย็นแล้วนิดหน่อยแค่นั้นแต่ว่าถ้าว่าดองนานแล้วนี่ไม่มีปัญหาคือเล่ได้ปกติอันนี้คือนานแล้วซึ่งเนี่ยนะ ที่ว่ามักนี่เวลาทำก็มาผสมกับ มาผสมกับปุ๋ย มาผสมกับปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยตรงนี้ก็ทำจาก กากปาล์ม กากปาล์มแล้วก็ผสมขี้ไก่ผสม มูลสัตว์ประมาณนี้แล้วก็ผสมที่ดองด้วย มาผสมแล้วก็ใช้รถตัก พลิกมาทางยายมาทางนี้ ผสมขี้วัว มูลสัตว์อ่าพลิกมาทางนี้แล้วก็กลับไปทางนี้ จนว่าใช้งานได้ ตอนนี้ก็อยู่ด้านนี้ถึงเวลานี่ใช้งานได้แล้วพวกนี้สามารถใช้งานได้ทั้งหมดแล้วแล้วก็พอใช้งานตรงนี้เกลี่ยออกไปเขาเรียกว่า เอ่อ เอาตรงนี้ใช้งานหมดแล้วก็ทำไม่ล่ะเป็นแบบนี้วนเวียนที่อื่นทำแบบไหนไม่รู้นะแต่ว่าที่บ้านที่บ้านทำแบบนี้ ที่บ้านใช้วิธีการแบบนี้ในการทำปุ๋ยอินทรีย์ผสมเขาเรียกว่าอ่าทดเขาเรียกว่า เสริมข้าวไปนอกจากปุ๋ยปุ๋ยเคมีอย่างเดียวที่ว่าใส่ปาล์มก็ ปุ๋ยใช้ปุ๋ยพวกเนี้ยที่ทำเองเนี่ยประหยัดต้นทุนแล้วก็พูดถึงปาล์มก็ลูกใหญ่ด้วยนะแล้วก็ทลายใหญ่ลูกใหญ่แล้วก็ เหมือนที่บอกกันแหละรางวัลการันตีก็คือที่หนึ่งที่สองนะประกวดปาล์ม <laughs> โอเคพามาเลยที่เดิมวันนี้ มามาเลยที่เดิมที่ไม่ใช่ชุดเดิม <laughs> ตีกันทำแบบไหนไม่รู้โอเคนะขอบคุณมากเลยฝากติดตามเลยนะเพื่อนๆสวัสดีจ้า